นาเชือกเกมนะกีฬานะครับ วันนี้ก็ นัดตัดเชือก สรุปว่าพรุ่งนี้ต้องเป็นชิงได้ที่สามวันนี้เราแพ้เนาะ
ใช่ครับ
แพ้ก็ยังกินครับไม่เป็นไรนี่นี่หนูเอกำลัง ย่างกุ้งสดๆนะครับ กุ้งใหญ่ ดูดูคนย่างหน่อยดูย่างหน่อย อ่าของแท้แพ้ชนะกินเหมือนเดิมนี่แล้วก็มาเชฟ
ต้องไปขึ้นลำเปล่า
เฟิร์ส ทำอะไร
เมนูอะไรเพื่อน
อันนี้ย่างปลาช่อนใหญ่ครับ
โอ้ยช่อนตัวเบลอเลยตัวโคตรให้ญ่เลยอะ
โอ ยนี่ครับ
เดี๋ยวเลยครับ
สนับสนุนจากน้องหนึ่งนะครับ
อันนี้ตำ พริก ผัดพริกแกงปลาไหลสี่ภาค
ไหนดู ก็ต้องมีโอ้ยหลายเมนูใช่ไหมเนี่ย
หลายเมนูครับ
อ่ารู้เรื่องเดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปเรื่อยๆ
โอเคครับ
โอเค
วันนี้ เสนอเมนูต้มปลาเขื่อนลำปาวครับ
โอ้ปลาหมูนี่ได้จากเขื่อนนะทั้งปลาหมูทั้งปลาเลย
นี่ปลาหมู ปลากดครับ
ปลาปลากด
ครับผม
อืมเล็กนี่นี่นี่
ฉ่ำๆเลย
ต้มส้มเนาะ
นี่ครับผมต้มส้ม อย่างนี้เลยครับ
ทีเด็ดแน่นอนเดี๋ยวรอเลยรอเลยเนี่ยเสร็จ
ติดตามติดตามครับ
โอ้โหอะไรครับทางนี้ครับแม่บ้านครับกองเชียร์
ค่ะ
อันนี้กุ้งอะไรครับโอ้ย่าง
แช่แม่น้
ทั้งกุ้งสดสด สุดยอดนะครับมาว่าจัดไปไปยับสักหน่อย เอ้ยธรรมดาที่ไหนครับกองเชียร์ไว้ประแดครับครับนะครับ
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ นี่ต้มปลาหมูกับต้มปลากดเขื่อนลำปาวนะครับ
อุ้ยปลาเนื้ออ่อนนี่หายากนะเนี่ย
ปลาเนื้ออ่อนนะครับ ของหายากนะครับ
ปลาหมูนี่หายากนะปลาหมูนี่
ใช่เพราะว่าพวกนี้มันจะอยู่ในซอกหิน
อ่านี่
ที่มันเป็นน้ำไหลที่ละที่เขื่อนลำปาวปล่อยไปนะครับสำหรับพี่บอยเลยนะครับพี่
นี่ ต้อนรับพี่บอยเลย
ขอบคุณมากครับนี่เชฟเฟิร์สจัดให้อีกแล้วนี่เมาแล้วเนี่ย
เชฟเฟิร์สจัดให้ ของแท้ของแท้
มีไข่ด้วยเนี่ย
ปลาไหลครับจะผัดเผ็ดปลาไหล
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอีกอีกนะนี่โอ้โหนี่นี่กำลังมาปลาไหล
ปลาเผ็ดปลาไหลครับ ผัดชาครับต้อนรับพี่บอยเลย
นี่ครับ นักบอลล้วนๆนะเนี่ยโอเคครับ
เขื่อนลำเปาหวานเจี๊ยบเจี๊ยบ
เออ เอ๊ะ
ปลาช่อนจ้าปลาช่อนปลาช่อนยักษ์จ้า
โอ้โหโคตรใหญ่
จากลุ่มแม่น้ำเขื่อนลำปาวจ้า
อันนี้ก็มานี่กินในปลาเขื่อนอย่างเดียวเลย
ใช่จ้า
แน่นอนโอ้ยใหญ่จริงนะ
มาเขื่อนก็ต้องกินเขื่อนนะคะ
จัมโบ้ ครับผมวันนี้ก็อยู่บ้านนาเชือกนะครับผมอยู่ทีมท่าเรือนะครับยูไนเต็ดนะครับวันนี้พี่ๆนะครับ
ครับ
จัดอาหารป่าให้ปลาไหลอุ้ยเยอะเขาไปใส่อะไรมาพี่อ่ามาดูก่อนให้พี่อธิบายก่อนเป็นปลาไหลที่อยู่ใน
น้องสาเลย
หนองหนองหนองปลาที่ได้มาไปใส่อะไรพี่ทำพิธีเอาไง
อ่า วิธีใส่ จุ่มใส่
อ่า
กระเช้าใส่นี่นะครับกระดัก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 มาครับ
เป็นกับดักใช่ไหม อ๋อนี่ ดูครับแล้วก็มาให้เชฟเฟิร์นนะครับ เขาเรียกว่าชื่อชื่อเมนูขอตั้งชื่อหน่อย
ผัดปลาไหลสี่ภาคครับ
นี่
แม่
หวานเจี๊ยบอีกแล้วหวานเจี๊ยบอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ เฮ้ย
ไม่สีบ้า ปลาหมูเนี่ยปลาไหลเนี่ยเอาพ่อก่อนเลย
นี่อะไรพี่ปลาหมูเหรอ
กระหมูเนี่ย ไข่นั่นเลยเนี่ย
โอ้ยสุดยอดเลย นี่ครับ ถึงแพ้เราก็กินเต็มที่
ไม่ทำอะไร
นี่ผัดเผ็ดปลาไหลเลยเนี่ย เมนูอาหารป่า สุดยอดใช่ไหมพี่ รสชาติเต็มที่เลยบรรยากาศ เดีมเราไปแอดแอนกินเต็มที่เหมือนเดิม โอเค